อยากเปลี่ยนผักผลไม้ให้กลายเป็นขนมขบเคี้ยว และเข้าสู่เทรนด์อาหารสุขภาพได้ด้วยทำได้ไหมทำได้อย่างไร วันนี้ Ajarn Sci จะมาแนะนำค่ะ
เทคโนโลยีการแปรรูปอาหารเปลี่ยนผักผลไม้ให้กรอบทำได้ค่ะ ด้วยเครื่องทอดสูญญากาศหรือ Vacuum Fryer หลักการคือเป็นกระบวนการทอดด้วยน้ำมันที่ควบคุมความดันอากาศขณะทอด ให้ต่ำถึง-720 มิลลิเมตรปรอท จนเป็นสภาพสุญญากาศที่ปราศจากออกซิเจน น้ำมันจึงเดือดและทอดได้ที่อุณหภูมิต่ำกว่า 100 องศาเซลเซียส มีระบบเหวี่ยงสลัดน้ำมันด้วยความเร็ว ผลิตภัณฑ์ที่ได้จึงสุกกรอบเบาและแห้งไม่อมน้ำมัน อุณหภูมิการทอดต่ำจึงยังคงรักษาคุณค่าทางอาหาร สี กลิ่น และรสชาติ ผลิตภัณฑ์แห้งกรอบจึงเก็บรักษาได้นาน เครื่องทอดสุญญากาศเหมาะกับการทอดผักผลไม้ รวมถึงเห็ดและเนื้อสัตว์
หากใครสนใจพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารที่แตกต่าง ติดต่อได้ที่อาคารปฏิบัติการแปรรูปอาหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง หรือเพจ Foodsci MCRU แล้วมาลงมือทำกันค่ะ